องค์พระสุรีศรีสวัสดิ์ดวงนมัสการชีวิตประทานร่วมกับเรื่องในดวงใจ ขอเชิญพระองค์ทรงนำทางพ้นปวงมารภัย แสงส่องหนทางโปรดพ้นภัยขวางทางดี องค์พระสุรีศรีสวัสดิ์น้อมนมัสการ ชีวิตประทานพร้อมกับเรื่องในดวงใจ
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วยว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมายด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ
ขอ
ทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสต์เจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพและพระทัยกรุณาพระองค์โปรดให้ผู้มีความเชื่อรับใช้พระองค์อย่างถูกต้องสมพระเกียรติ ขอทรงพระกรุณาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายดำเนินชีวิตมุ่งหน้าไปรับรางวัลตามพระสัญญาโดยไม่มีอุปสรรคขัดขวางด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวฟิลิปปี พี่น้องจงมีความรู้สึกนึกคิดเช่นเดียวกันกับที่พระคริสต์เยซูทรงมีเถิด แม้ว่าพระองค์ทรงมีธรรมชาติพระเจ้า พระองค์ก็มิได้ทรงถือว่าศักดิ์ศรีเสมอพระเจ้านั้น เป็นสมบัติที่จะต้องหวงแหน แต่ทรงสละพระองค์จนหมดสิ้น ทรงรับสภาพดุจทาสเป็นมนุษย์ดุจเรา ทรงแสดงพระองค์ในธรรมชาติมนุษย์ ทรงถ่อมพระองค์จนถึงกับทรงยอมรับแม้ความตาย เป็นความตายบนไม้กางเขน เพราะเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงเทิดทูนพระองค์ขึ้นสูงส่ง และประทานพระนามให้แก่พระองค์ พระนาพระนามนี้ประเสริฐกว่านามอื่นใดทั้งสิ้น เพื่อทุกคนในสวรรค์และบนแผ่นดิน รวมทั้งใต้พิภพ จะย่อเข่าลงนมัสการพระนามเยซูนี้ และเพื่อชนทุกภาษาจะได้ร้องประกาศว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระเจ้าพระบิดา พระวาจาของพระเจ้า
ขอบพระคุณพระเจ้า จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์ในหมู่ประชากรมากมายที่มาชุมนุมกัน จะแก้บนต่อหน้าผู้ที่ยำเกรงพระองค์ คนยากจนจะได้กินจนอิ่ม ผู้แสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้าจะสรรเสริญสดุดีพระองค์ ขอให้เขาทั้งหลายมีชีวิตอย่างเป็นสุขตลอดไป เชิญรับ
จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
ประชาชนทั่วโลกจะจดจำและกลับมาหาองค์พระผู้เป็นเจ้า ประชาชาติทุกตระกูลจะกราบนมัสการพระองค์ เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ทรงปกครองชนชาติทั้งปวง ผู้ทรงอำนาจในแผ่นดินจะกราบนมัสการพระองค์ มนุษย์ทุกคนที่จะต้องตายจะก้มกราบเฉพาะพระพักตร์ ข้าพเจ้าจะมีชีวิตเพื่อพระองค์ เชิญรับ
จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
บุตรหลานของข้าพเจ้าจะรับใช้พระองค์ เขาจะประกาศถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าแก่คนรุ่นหลังสืบไป เขาจะประกาศความเที่ยงธรรมของพระองค์แก่ประชากรที่จะเกิดมา ว่านี่คือพระราชกิจของพระองค์ เชิญรับ
จงร้องเพลงบทใหม่ ถวายแด่พระเจ้า
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเยซูเจ้าตรัสว่าท่านทั้งหลายที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก จงมาพบเราเถิดเราจะให้ท่านได้พักผ่อน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
ผู้ร่วมโต๊ะคนหนึ่งได้ยินที่พระเยซูเจ้าทรงสอนจึงทูลพระองค์ว่าผู้ที่กินอาหารในพระอาณาจักรของพระเจ้าย่อมเป็นสุข พระองค์ตรัสกับเขาว่าชายผู้หนึ่งจัดงานเลี้ยงใหญ่และเชิญคนเป็นจำนวนมาก เมื่อถึงเวลางานเขาส่งผู้รับใช้ไปบอกผู้รับเชิญทั้งหลายว่าเชิญมาเถิดทุกอย่างพร้อมแล้ว แต่ทุกคนต่างขอตัว คนแรกพูดว่าข้าพเจ้าได้ซื้อที่นาไว้แปลงหนึ่งจำเป็นต้องไปดูจึงขออภัยที่มางานเลี้ยงไม่ได้ อีกคนหนึ่งพูดว่าข้าพเจ้าซื้อซื้อโคไว้ห้าคู่กำลังจะไปทดลองใช้งาน จึงขออภัยที่มางานเลี้ยงไม่ได้ อีกคนหนึ่งพูดว่าข้าพเจ้าเพิ่งแต่งงานจึงมาไม่ได้ ผู้รับใช้กลับมารายงานทุกอย่างแก่นายของตน นายโกรธมากพูดกับผู้รับใช้ว่า จงรีบออกไปตามลานสาธารณะและตามถนนในเมืองจงพาคนยากจนคนพิการคนตาบอดและคนง่อยเข้ามาที่นี่เถิด ผู้รับใช้กลับมาบอกนายว่า นายขอรับข้าพเจ้ากระทำตามคำสั่งของท่านแล้วแต่ยังมีที่ว่างอีก นายจึงบอกผู้รับใช้ว่าจงออกไปตามทางเดินและตามรั้วต้นไม้ เร่งเร้าผู้คนให้เข้ามา เพื่อทำให้คนเต็มบ้านของเรา เราบอกท่านทั้งหลายว่า ไม่มีผู้ใด ได้รับเชิญ ไม่มีผู้ที่ได้รับเชิญคนใดจะได้ลิ้มรสอาหารของเรา เพราะวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
วันนี้ในบทพระวรสารนะได้พูดถึงจิตลมนะของการที่เราจะต้องพยายามนะที่จะทำให้คนเนี่ยได้รู้จักพระองค์ได้เข้าร่วมในงานเลี้ยงหรือในพระราชัยของพระเป็นเจ้า ซึ่งในบทอ่านแรกเองนะก็ได้บอกว่าในที่สุดแล้ว เราก็ จำเป็นที่จะต้องทำให้ทุกคนรู้ว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะโดยโดยในบทอ่านแรกบอกว่าและทุกเข่าก็จะคูลงและเพื่อทั่วชนทุกชาติจะได้ร้องประกาศว่าพระเยซูคริสต์เจ้าทรงเป็น องค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อพระสิริรุ่งโรจน์แด่พระบิดาเจ้า เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราเราซึ่งเป็นคริสตชนเราคงไม่พอใจนะแต่เพียงแค่เราอาจจะมี คนกลุ่มหนึ่งนะคนที่เรารู้สึกว่าชอบพอคนที่เรารู้สึกว่าเราพูดแล้วเขาก็เชื่อฟังเรานะเราแนะนำนะเขาก็ปฏิบัติตามนะสิ่งที่เราบอกเหมือนกับว่าคนพวกนี้นะมีกลุ่มหนึ่งที่ทำให้เราบรรเทาใจนะมีกลุ่มหนึ่งซึ่งเราเชิญให้เขาให้เข้าสู่งานเลี้ยงของพระเป็นเจ้าแล้ว แต่จริงๆยังมีคนอีกมากมายนะที่ยังไม่รู้จักพระเป็นเจ้าและในวันนี้นะในบทเป็นต้นในบทพระวรสารนะก็ได้เตือนเราอีกครั้งหนึ่งว่า หน้าที่ของเราคงไม่เพียงแค่พอใจนะกับคนจำนวนหนึ่งนะที่เรารู้จักแต่ว่าจิตอารมณ์ในการแพร่ธรรมในการที่พระเยซูเจ้าเรียกเรามาเป็นลูกศิษย์ของพระองค์คือเราจะต้องประกาศอย่างไม่มีวันสิ้นสุดมีคนนะที่ได้รู้จักพระเป็นเจ้าแล้วแต่ก็ยังมีที่ว่างอีกเยอะแยะนะวันนี้ที่บทพระวรสารบอกเพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ขอให้จิตอารมณ์นี้นะอยู่คู่กับเราและไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราจะคิดเสมอว่าเราจำเป็นจะต้องเรียกคนที่ยังไม่รู้จักพระองค์และจะไม่มีวันจบนะงานของพระนะยังมีอีกเยอะแยะที่พระองค์เรียกเราเป็นผู้ร่วมงานเพราะฉะนั้นในวันนี้เราจะพยายามทำให้คนรู้จักพระองค์มากที่สุดเท่าที่เราสามารถจะทำได้ ข้าแต่พระเจ้าสกลโลกขอถวายพระพรผู้มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินในน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบรรดาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าสกลโลกขอถวายพระพรผู้มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์ได้จะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ชำระความเผาใจหมดสิ้นไป พี่น้องจงภาวนาขอพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเป็นเจ้าขอให้สักการะบูชานี้เป็นของถวายบริสุทธิ์สำหรับพระองค์และเป็นหนทางให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับพระกรุณาจากพระองค์ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจและลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นเดชะพระบารมีพระคริสต์เจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมใจกันเฉลิมฉลองการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ท่านด้วยความรักประกาศการกลับคืนพระชนมชีพด้วยความเชื่อมั่นและคอยการเสด็จกลับมาอย่างรุ่งโรจน์ด้วยความหวังอันแน่วแน่ ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์ผายไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมชีพของพระคริสตเจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้าณบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีนิโคลัสบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
และให้เราภาวนาตามที่พระคริสต์เจ้าได้ทรงสอน ข้าแต่พระบิดาของข้า
พเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การประจนแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์และโปรดพระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมในงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้า
ข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้า
โปรดตรัสเพียงด้วยวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายวอนขอพระองค์ โปรดให้กิจการที่นำความรอดพ้นนี้บังเกิดผลยิ่งยิ่งขึ้นในจิตใจ เพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์ที่หล่อเลี้ยงชีวิตข้าพเจ้าทั้งหลายเตรียมข้าพเจ้าไปรับพระพรที่ทรงสัญญาไว้ด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปปฏิบัติตามพระวาจาของพระเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ขอเปรียบคุณ พระเจ้า ที่ให้เรา
มีความสุขกับพระองค์ วาจาที่ลูกรับฟังวันนี้ ลูกยินดีรับไปปฏิบัติตาม ขอพระคุณ
พระเจ้า ที่ให้เรามีความสุขกับพระองค์